สวัสดีครับ คลิปนี้อยากจะ บอกบุญนะครับ บอกบุญ พอดี หลวงพี่นะครับ ที่บ้านนะครับ หลวงพี่ เป็นพระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านกำลังสร้างที่พักสงฆ์ กำลังสร้างที่พักสงฆ์ตอนนี้ก็เริ่มตั้งแต่รากฐานเลยนะครับ ก็คือต้องหาแหล่งน้ำเพื่อนำมาใช้นะครับ ท่านก็ได้ลงมือขุดบ่อนะครับ เป็นบ่อน้ำบ่อดินนะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ เป็นขุดเป็นบ่อ ท่านได้ลงมือขุดเองนะครับ เพื่อที่จะ นำน้ำมาใช้ดื่มใช้ฉันใช้ ชำระร่างกายนะครับ ตอนนี้ท่านก็โหมงานหนักทำโหขุดมาได้ประมาณ 5 วันนะครับ วันนี้น่าจะวันที่ 5 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ท่านได้ลงมือขุดเอง 3 วันแรกยังไม่ถึงน้ำไม่มีน้ำเลย เนาะผมก็ คิดเนาะโอ้ยพระทำไมลำบากแบบนี้ อยากจะให้ ท่านเจาะบ่อบาดาล ท่านก็บอกแจ้งว่างบเราต้องเอาไว้ทำอย่างอื่นด้วย ทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ อันนี้สิ่งนี้ขุดได้ทำได้ท่านก็อยากทำท่านมุ่งมั่นที่จะทำเองด้วยมือตัวเอง นี่นะครับ เห็นไหมครับ พระปฏิบัติที่ฝึกมาดีแล้ว ท่านจะ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ที่พบเจอนะครับ ท่านพยายามขุด ขุดขุดขุด ขุดทุกวันนะครับ วันนี้วันที่ 5 ท่านแจ้งมาว่าเจอน้ำแล้วเจอตาน้ำแล้ว น้ำก็ เริ่มออกแล้วนะ ก็ ดีใจนะ ดีใจด้วย เพราะว่า ท่านก็ขุดมาเหนื่อยมากแล้ว ลึกก็ลึกโอ้โหเพราะว่า แถวที่บ้านนะครับ ที่บ้านที่จะสร้างท่านจะสร้างที่พักสงฆ์นะครับ อยู่ในเขต ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระท่านจะสร้างที่พักสงฆ์ เพิ่งทำปูราก เรียกว่าอะไรนะ เป็นรากฐานเลยนะครับ ก็คือต้องหาแหล่งน้ำก่อน แหล่งน้ำท่านก็ต้องขุดบ่อเอง ขุดบ่อเองก็ท่านลงมือทำแล้ว ท่านอดทนมากนะครับ โยมเนี่ย ก็สงสารท่านเนาะก็บอกให้ขุด ให้เจาะบาดาลท่านก็ ประสงค์ที่จะขุดเอง เพราะความ อดทนความอุตสาหะของท่านเองนะครับ ท่าน ก็ถือเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รูปหนึ่งนะครับ ที่ผมเคารพนับถือเลยนะครับ ก็อยากจะช่วยท่านถึงงบ ถึงตัวเองนะครับ เงินตัวเองก็ไม่พอหรอก แต่ก็ถ้าสิ่งไหนที่ช่วยได้ เราก็ อยากจะช่วยนะครับ สิ่งไหนเป็นบุญ นะครับ เราก็ต้องรีบทำนะครับ รีบทำเนาะ สิ่งไหนเป็นบุญเป็นกุศลที่ช่วยได้เนาะ ช่วยท่าน ในการมีส่วนร่วมนะครับ ในการสร้างที่พักสงฆ์นะครับ ก็ ให้ ก็อยากทำนะ ก็จะทำ นะครับ จะทำช่วยท่าน ทุกหนทางนะครับ ที่จะให้ ที่พักสงฆ์ได้มีที่สำหรับ นำพาญาติโยม โยมแม่นะ แม่ของพระนะครับ ที่พระอยากจะให้มาปฏิบัติ มาประพฤติปฏิบัติ ตอนนี้ท่านก็ได้สร้าง วางรากฐานไว้ก่อน ก็คือตอนนี้ขุดน้ำเอาไว้ใช้ไว้ดื่มไว้ฉัน ตอนนี้ก็เจอน้ำ แต่ว่าต้องขุดไปอีก เพราะว่าต้องใช้ เหมือนกับเครื่องดูดสูบน้ำขึ้นมา แล้วก็ ต้องขุดให้มันลึก ลึกกว่าเดิม เพื่อที่จะให้น้ำมันออก มาเยอะให้เพียงพอต่อการใช้นะครับ เพราะว่าที่พักสงฆ์ก็ต้องใช้น้ำ น้ำดื่มน้ำใช้นะ ก็จะมีโยมญาติโยมที่ศรัทธานะท่านก็หลายๆท่านก็จะไปร่วม ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องหรือ ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ก็ มาบอกบุญนะครับ บอกบุญไว้ ก็ร่วมบุญกันได้นะครับ ร่วมแรงกายแรงใจแรงกำลังทรัพย์มีกำลังทรัพย์ก็ สามารถร่วมบุญ ทางกำลังทรัพย์ทางร่วมเป็นเงินนะครับ ในการร่วมก่อสร้างที่พักสงฆ์ นะครับ เพราะว่า ขุดบ่อแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะท่านจะทำห้องน้ำนะครับ ก็คือเป็นการปูรากฐานเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่พื้นดิน พื้นแผ่นดินที่โยมแม่ได้ ถวายให้ ลูกพระนะครับ ได้ นำมาสร้างที่พักสงฆ์นะครับ ก็ขอ เชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านที่ มีจิตใจบุญใจกุศลนะครับ ร่วมกันสร้างเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการร่วมสร้างที่พักสงฆ์ โดยนำโดยนะครับ พระกุลชาติกุลชาโต เป็นพระสายธรรมยุทธ์นะครับ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็เป็นพระรูปหนึ่งที่ผมเคารพนับถือนะครับ และผม ได้นำหลักธรรมนะครับ ที่ท่านสอนมาประพฤติปฏิบัติ และในทุกวันนี้ท่าน อย่างผมเนี่ย แต่ก่อนก็ยังถือศีลห้าไม่ได้ ก็คือศีลข้อ 5 แต่ก่อนก็ดื่มนะครับ ดื่มเบียร์ ดื่มเหล้า ดื่มสุราของมึนเมานะครับ แต่ตอนนี้ทำการที่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเราเคารพนับถือ เราเห็นท่านทำแต่สิ่งดี ทำแต่ความดี เราในฐานะเป็นลูกศิษย์คนหนึ่ง ทำไมเราจะยังทำสิ่งที่ไม่ดี หรือนำสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในร่างกายของเรา อย่างเหล้าเบียร์ของมึนเมาเนี่ยไม่ดีนะครับ เราดื่มไปแล้วทำให้เราขาดสติ ใช่ไหมครับ เราจะไปสรรหาสิ่งนั้นสิ่งไม่ดีเข้ามาร่างกายทำไมนะครับ ผมก็เลยงดเลยครับ ตั้งแต่นั้นมา ก็ได้หลักเห็นหลวงพี่นะ พระกุลชาติ เป็นพระรุ่นน้องนะครับ แต่ผมเคารพนะครับ และศรัทธาท่านมาก ให้ท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นแรงกายแรงใจและบอกบุญมายังญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากบอกบุญไปร่วมกันนะครับ ร่วมกันสร้างความดีนะครับ สิ่งไหนเป็นบุญให้เร่งรีบทำนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่านะ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีนะครับ ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ในการร่วมสร้างที่พักสงฆ์ด้วยนะ ก็เป็นบุญใหญ่นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ ก็กราบขออนุโมทนาบุญนะครับ กับทุกๆ ท่านนะครับ ที่ได้รับฟังแล้วเกิดจิตศรัทธาอยากจะเห็น อยากจะร่วมบุญ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรหลวงพี่ เลขที่บัญชีหลวงพี่ไว้ในคลิป ใต้คลิปนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ